เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมสเตอร์หน้าเป็นสิบห้านะครับผม เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดู จะเห็นไหมครับ สิบห้า เจ เอา สิบห้า ที อยู่ข้างหลังนะครับ สี่สองศูนย์ขีดสิบห้า ที นะครับผม ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็น อาจจะเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ก็ทดสอบกับ สามสิบสาม ที ก่อนนะครับผม สี่สองศูนย์สามสาม ที นะครับ ครับผมสำหรับสเตอร์หน้านะครับผมถ้าใครจะซื้อมาเปลี่ยนก็ใช้ร่วมกับเวฟ ร้อยสิบ ไอ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ได้เลยนะครับผม จะพาไปดู top speed สเตอร์ สิบห้าทับสามสิบสาม ดูนะครับผม ครับสำหรับสภาพรถก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็แคมตัวเดียวนะครับ สภาพเดิมหมดเลย นะครับท่อเดิมนะครับคนขับนะครับผมผมก็หนักประมาณหกสิบกิโลนะครับผม จะพาไปดู top speed นะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนสเตอร์เป็นสิบ สิบห้าสามสิบสามแล้วนะครับผม เราก็จะมาลองวิ่งดูยาวๆนะครับผมตอนนี้ก็ออกมานอกเมืองนะครับผม ก็ลองเปลี่ยนเส้นทางดูนะครับ ก็ มาลองดูกันว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนหนึ่ง สอง สาม สี่จะได้เท่าไหร่นะครับ มาผมก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะลอง top speed เมื่อกี้ก็ลองนั่งขับมาก็ได้ร้อยยี่อยู่นะครับ มาดูจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งครับไป เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่า รถมันตัดหรือยังไงนะครับ ล้อหลังไม่วิ่งแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับภารกิจตามหา หนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ตามที่ผมบอกไว้นะครับ จะมาลองทดสเตอร์หน้าดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองมาใช้เป็น สิบห้า นะครับผม สเตอร์หน้าเป็น สิบห้า นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองสเตอร์หน้า สิบห้า สเตอร์หลัง สามสิบสาม ดูนะครับผม ว่าจะทำความเร็วได้ดีเท่าไหร่นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ไปคนเดียวนะครับ ไม่ได้แข่งกับใครนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับผม จากหนึ่งถึง อ่า เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่นะครับผม ลากรอบได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ มีรถเข้ามาตัดหน้านะครับ ลองยูเทิร์นกลับดูนะครับผม ระยะทางเท่าเดิมกับที่ผมลอง top speed สิบสี่ สามสิบ แล้วก็ สิบสี่ สามสิบสาม นะครับ มาดูว่าระยะทางเท่ากันจะได้เท่าไหร่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น สิบห้า สามสิบสาม นะครับ เริ่มจากเกียร์หนึ่งเลยนะครับผม ก็นั่นเลยครับท่านผู้ชมก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่เมื่อกี้กำลังจะไหลนะครับผม ถนนสุดก่อนนะครับ มีรถ นี่ก็คือเป็นการใส่ครั้งแรกนะครับผม มันก็ยังอาจจะไม่เข้าที่ เดี๋ยวผมจะพามาดู top speed อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากลองทั้งสองสเตอร์เรียบร้อย นะครับผม แล้วก็ หลังจากใช้งานทั้งสองสเตอร์ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ผมถึงจะมาลอง top speed จริงๆให้ดูนะครับ เพราะว่ารถมันก็ต้องการ เวลาเพื่อจะทำให้ มันเกิดการเข้าที่เข้าทางเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะวิ่งได้เลยนะครับผม ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าพอมันเข้าที่นะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะทำ top speed ได้ดีกว่าเดิมไหม หรือได้เท่าเดิมนะครับ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะไปดูนะครับผม สิบห้าทับสามสิบ นะครับ ไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ทำการเปลี่ยนสเตอร์หลังเรียบร้อยนะครับผม ครั้งก่อนที่ผมลอง สิบห้าทับสามสิบสาม ไปแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองนะครับผม อัตราเร่งและก็ top speed คร่าวๆนะครับผมของ สิบห้าทับสามสิบ นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ ผมมาตอนกลางคืนนะครับผม เพราะว่ารถจะได้ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับผม รถก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ถ้าหากใครไม่เชื่อนะครับว่าผมกำลังทดสอบสเตอร์ สิบห้าทับสามสิบ อยู่นะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่เพจนิยมชูเตอร์ หนึ่งร้อยสิบห้า สแมัช หนึ่งร้อยสิบห้า ได้นะครับ เพราะว่าผมอัปเดต การเปลี่ยนแปลงของรถผมตลอดนะครับผม ก็วันนี้ก็จะพามาดูคร่าวๆนะครับผม ก็ระยะทางประมาณ สามกิโลนะครับผม ก็ที่เดิมนะครับผม เคย ทดสอบสเตอร์ สิบสี่ทับสามสิบ สามสอง สามสาม สามสี่ นะครับผม รวมถึง สิบห้า สามสิบสาม ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาที่เดิมเลยนะครับผม สังเกตดูก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมมาแทบจะไม่มีรถเลยนะครับผม มาลองแต่เกียร์หนึ่งเลยครับ เมื่อกี้ทดสอบเล่นๆนะครับผมพอดีมีรถขี่อยู่ข้างหน้านะครับผมไหลไม่สุดนะครับ มาเรามายูเทิร์นนะครับผม ดูกันชัดๆนะครับผม ไม่ขึ้นเลยนะครับผม รู้สึกว่าเกียร์สี่จะแรงหมดนะครับผม ไปห้อยไปเลยนะครับ ปลายห้อยจะจัดเลยนะครับผม คงได้ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากมันเข้าที่เข้าทางนะครับผม มาดู top speed อีกครั้งหนึ่งนะครับผม top speed แบบเต็มๆเลยนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับการสรุปนะครับผม เหมือนเดิมความเร็วจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สเตอร์ สิบห้าทับสามสิบสาม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วินาที สเตอร์ สิบห้าทับสามสิบ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด วินาทีนะครับผม ถ้าเอาสองสเตอร์มาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นได้ว่า สิบห้าทับสามสิบสาม จะทำความเร็วได้ดีกว่า เมื่อนำไปเทียบกับสเตอร์หน้าเบอร์ สิบสี่ นะครับ ถ้าเป็น สิบห้าทับสามสิบสาม ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง สิบสี่ทับสามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าเป็น สิบห้าทับสามสิบ นะครับผม จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง สิบสี่ สามสิบ สามสิบสอง นะครับผม ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ